Honda ถอดใจแต่ไม่ถึงขั้นตัดใจ ลดการผลิตรถ EV ลง ลดเงินลงทุนลงถึง 30% แล้วหันไปผลิตรถไฮบริดแข่งกัน เพราะตลาดไฮบริดน่าจะเป็นตลาดที่สดใสมากกว่ารถไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมครับ Honda Motor นะฮะซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่อันดับ 2 ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะได้มีการสรุปแล้วก็แถลงให้กับสื่อมวลชนเกี่ยวกับเรื่องทิศทางของการผลิตรถยนต์ของค่าย Honda หนึ่งในนั้นเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะฮะจริงๆมีกระแสข่าวมานานแล้วว่าการแถลงข่าวนี้ Honda เนี่ยน่าจะเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดแล้วว่าตกลงจะเอายังไงกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือว่ารถ EV หลังจากที่ไปร่วมกับคนนู้นจะมาร่วมคนนี้ให้ข่าวไปว่าจะไปผลิตที่นั่นแล้วก็มีการปรับลดตัดค่าใช้จ่ายสารพัดสารเพรวมถึงสถานการณ์ของเศรษฐกิจต่างๆโดยเฉพาะในตลาดรถยนต์ที่เป็น EV ของจีนนะครับจนในที่สุดการแถลงที่จบผ่านไปก็ชัดเจนเลยนะฮะว่า Honda ประกาศชัดและในการลดขนาดการลงทุน รถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือว่ารถ EV จากเป้าหมายเดิมนะครับทีนี้การลดขนาดก็แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการลดจำนวนเงินที่ลงทุนลดเรื่องของกำลังการผลิตที่ลดลงลดเรื่องความร่วมมือต่างๆอันนี้ก็จะเป็นเรื่องนึงที่น่าตามกันต่อนะฮะก็ปรากฏว่าอย่างนี้ครับปรากฏว่าภายในปีงบประมาณ 2030 นะฮะตอนนี้ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะใช้ปีงบประมาณของ 2025 อยู่ซึ่งเพิ่งเริ่มต้นมาได้ไม่เท่าไหร่เนี่ยนะฮะก็แสดงว่าตีไปว่าอีกประมาณ 5 ปีนะครับถึง 31 มีนาคม 2031 นะครับอีก 5 ปีเนี่ยนะฮะลดค่าใช้จ่ายลดการลงทุนในโครงการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถ EV ถึง 30% ใน 5 ปีไม่ได้ตัดโชะเดียวปีแรกเลยนะฮะ5 ปีเนี่ยลด 30% เพราะฉะนั้นเฉลี่ยแล้วลดปีละ 6% ก็ค่อยลดไปเรื่อยๆนะครับสำหรับในการผลิตรถ EV เป็นเงินเท่าไหร่นะครับ7ล้านล้านเยนนะฮะหรือประมาณ 1.61 ล้านล้านบาทเนี่ยหั่นงบประมาณไปเยอะขนาดนี้เลยนะถือว่าเป็นสัญญาณที่แรงและชัดมากๆนะครับในการที่บอกว่ามองรถ EV ไม่ใช่เป็นทาง รอดชัดแต่เป็นทางเลือกและเป็น optional สำหรับในแง่ของผู้ผลิตหรือแม้แต่ผู้ใช้รถยนต์นะครับทีนี้พอลดเงินไปตั้งขนาดนี้เนี่ยก็เปลี่ยนนโยบายด้วยนะฮะเพราะว่าเงินนี่ก็ต้องโยกไปทำอย่างอื่นถูกไหมฮะผู้บริหารของ Honda ที่ญี่ปุ่นแถลงเลยครับว่าไปเน้นผลิตรถประเภทเครื่องไฮบริดนะครับทีนี้เครื่องไฮบริดเนี่ย Honda ก็ทำอยู่แล้วนะค่ายญี่ปุ่นนี่ทำมานานนะครับเนื่องจากว่าเขาให้เหตุผลด้วยว่าเขาจำเป็นต้องลดก็คือตอนนี้สถานการณ์ของตลาดรถยนต์ EV เนี่ยนะครับมันซบเซาจริงๆและมองไปในระยะไกลเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ฟื้นกลับมาคึกคักเหมือนกับที่เคยคาดการณ์เคยประเมินนะครับหรือแม้แต่ตลาดจริงที่เกิดขึ้นในช่วงประมาณ 5-10 ปีที่ผ่านมานะครับโตชิฮิโร่มิเบะนะฮะเป็นประธานของ Honda เนี่ยนะครับพูดถึงว่าตอนนี้สภาพเงื่อนไขตลาดก็ดีแนวโน้มในการส่งเสริมนโยบายของภาครัฐในแต่ละประเทศที่ว่าเป็นตลาดสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ EV เนี่ยนะครับรวมไปถึงการกำกับดูแลเรื่องภาวะสิ่งแวดล้อมที่เป็นนโยบายหลักว่าต้องลดให้เป็นคาร์บอนเป็นศูนย์ต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นนะฮะรวมไปถึงกลยุทธ์ของรถยนต์พลังงานไฟฟ้าตอนนี้ก็เปลี่ยนกันแบบชนิดที่วันต่อวันเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ย 4-5 ปัจจัยที่พูดเมื่อสักครู่เขายอมรับว่ามันไม่นำไปสู่แผนในการที่จะทำในการผลิตรถ EV ของ Honda เนี่ยนะครับนั้นเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับก็เลยตัดสินใจลดขนาดการลงทุน และการลดขนาดการลงทุนของเขาเนี่ยนะครับเขาก็บอกเลยครับว่า เรื่องที่ก่อนหน้านี้เคยตั้งเป้าว่าจะผลิตรถ EV ของ Honda แล้วก็มีการพัฒนาสร้างซอฟต์แวร์เพราะอย่าลืมนะฮะรถ EV ต้องใช้ซอฟต์แวร์นะครับในขณะที่รถน้ำมันนั้นใช้น้ำมันนะฮะเพราะฉะนั้นการที่ 1 เงินตรงนี้ที่ตั้งเนี่ยไม่ใช่แค่ต้องไปขึ้นลายผลิตรถ EV นะฮะไม่ว่าต้องไปขึ้นลายผลิตเกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่ไม่ว่าจะร่วมหรือผลิตเอง ยังต้องไปขึ้นศูนย์ซอฟต์แวร์ซึ่งมันต้องใช้กับรถ EV อีกต่างหากนะครับดังนั้นทั้งหมดไม่ว่าจะตั้งศูนย์ พัฒนาซอฟต์แวร์กับโรงงานผลิตรถ EV เนี่ย10 ล้านล้านเยนหรือคิดเป็น 2.3 ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการควบคุมด้วยเช่นเดียวกันนะครับและนอกจากนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าลดอย่างนี้แสดงว่าเขามองว่าเป้าหมายกับส่วนแบ่งตลาดรถ EV ของเขาไม่น่าจะไปถึงอย่างที่คิดไว้นะครับ Honda ก็ประกาศต่อครับว่าลดคาดการณ์นะฮะไอตัวสัดส่วนหรือส่วนแบ่งรถ EV นะครับแล้วก็รถ fuel cell เนี่ยนะฮะทั้ง EV แล้วก็ fuel cell นะครับคือเดิมเนี่ยมองว่า 40% เฉือนไป3โทษนะเฉือนไป 10% ลงมาเหลือ 30% ซึ่งจะเกิดขึ้นใน 5 ปีข้างหน้านะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับในก้อนตรงเนี้ยที่ว่าเฉือนลงไปแล้วเหลือ 30% มีทั้ง fuel cell กับ EV เนี่ยนะครับรถ EV ในก้อนเนี้ยมันจะอยู่ประมาณแถวๆ 20% คือเหลือแค่ประมาณไม่เกิน 750,000 คัน จากเดิมเคยคิดว่านะฮะ Honda จะขาย EV ได้ทั่วโลกถึงปีละมากกว่า 3.6 ล้านคัน และท่านผู้ชมคิดดูเหลือแค่เท่าไหร่ 750,000 จากเป้า 3.6 ล้านคันทั่วโลกเนี่ยนะครับ และในขณะเดียวกันเป้าจะขายเครื่องไฮบริดเนี่ยนะฮะ ก็มีการพูดชัดเจนเลยในการแถลงงานนี้ด้วยว่ามุ่งหน้าสู่ไฮบริด ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรียก Go Hybrid นะครับ ก็ปรากฏว่าจะมีการผลิตรถไฮบริดรุ่นใหม่ถึง 13 รุ่นใน 4 ปี โอ้โห นะครับอ่ะถามท่านผู้ชมนะฮะ ระหว่างรถ EV กับรถไฮบริด ท่านผู้ชมจะซื้อรถคันใหม่คันต่อไปเป็นรถ EV หรือรถไฮบริดพิมพ์ส่งเลยนะครับคำถามนะฮะ รถคันใหม่คันต่อไปที่จะซื้อเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมจะซื้อรถ EV หรือว่ารถไฮบริด รถ EV คือรถไฟฟ้า รถไฮบริดก็คือมีทั้งอะไรฮะน้ำมันแล้วก็ไฟฟ้า ใครซื้อ EV พิมพ์ EV ใครซื้อไฮบริดพิมพ์ไฮบริดแล้วส่งมาเลยนะครับคำถามผมนะฮะรถคันใหม่ต่อไปเนี่ยท่านผู้ชมจะซื้อรถ EV หรือรถไฮบริดเลือกได้เพียงข้อเดียวแล้วส่งมานะครับไม่ว่าจะเป็นการลดนะเงินลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการลดเงินในเรื่องของการพัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับ EV ไม่ว่าจะเป็นการลดสัดส่วนหรือการมองว่าจะทำตลาดของรถ EV มาเหลือเท่าไหร่เนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยก็เลยทำให้ยุทธศาสตร์ของ Honda ชัดเจนแล้วนะฮะตอนนี้ว่าจะเป็นการขายรถเครื่องยนต์ประเภทไฮบริดเนี่ยนะฮะเป้าหมายของเขาคือ 2.2 ล้านคันภายในอีก 5 ปีข้างหน้า เห็นไหมเดิมเคยคิดจะขาย EV 3.6 ล้านคัน ตอนนี้เหลือ 750,000 เสร็จแล้วก็ไปเพิ่มไฮบริดนะครับว่าในที่สุดอีก 5 ปีต้องขายได้ 2.2 ล้านคัน โดยจะมีทั้งหมด 13 รุ่นใน 4 ปีจากนี้ไปที่จะเปิดตัวประเภทใหม่ใส่กิ๊กหมดเลยเนี่ยนะฮะและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับถ้าดู 2.2 ล้านคันที่เขาตั้งเป้าว่าเขาต้องขายไฮบริดใน 5 ปีข้างหน้าท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าสูงเท่าไหร่ สูงกว่าเป้าปัจจุบันถึง 2 เท่าเลยนะครับ แสดงว่า Honda ไปทางนี้ชัดนะฮะทุ่มจัดๆเลยนะครับ และสิ่งที่ผู้บริหารของค่าย Honda ซึ่งก็คือโตชิฮิโร่มิเบะซึ่งเป็นประธาน Honda ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ แกบอกงี้นะฮะถ้าเขาจะถามเอาตกลงแสดงว่าถอดใจไม่เอาแล้วทำไมไม่เลิกเลยทำไมต้องแหมต้องชะลอต้องอะไรอย่างนี้เนี่ยนะฮะคุณมิเบะแกบอกว่าก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับมุมมองรถ EV เพียงแต่เขามองว่ารถ EV เนี่ยมันก็เป็นทางออกที่เหมาะสมนะแต่เป็นทางออกที่เหมาะสมสำหรับรถยนต์นั่งโดยสารที่ต้องการเน้นเรื่องของความเป็นกลางทางคาร์บอนฟังดีๆนะฮะ เขาไม่ได้ปฏิเสธ เขาไม่ได้เลิก แต่มันมีกลุ่มลูกค้าที่ประเภทบอกว่าฉันจะซื้อรถ EV เนี่ยเพราะฉันต้องการอยากจะรักโลกและอยากจะให้ความเป็นกลางทางคาร์บอนเป็นศูนย์นี่ Honda เขาก็บอกงั้นผลิตเพื่อเซิร์ฟคนกลุ่มนี้ เนี่ย message นี่ชัดเลยนะครับ ดังนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของค่ายรถยนต์ระดับโลกที่เริ่มส่งสัญญาณเกี่ยวกับเรื่องของคำว่า EV กันมากขึ้นนะฮะถึงถามท่านผู้ชมนะครับ รถคันใหม่ต่อไปเนี่ยระหว่าง EV กับไฮบริดเนี่ยท่านผู้ชมจะซื้ออะไรมากกว่ากัน ถ้าใครซื้อ EV พิมพ์ EV ถ้าใครซื้อไฮบริดเนี่ยพิมพ์ไฮบริดแล้วส่งมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ